สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง 4 สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบีมวรานิจิราโรจเจริญนะคะ เรามีนัดกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดรทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะ ถึงเวลาของช่วงแรกนะคะ ในช่วง Beauty Expert ค่ะ เราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมกัน ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงเส้นผมค่ะ เชื่อว่าเส้นผมนะคะ น่าจะเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เราดูดี แล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจนั่นเองค่ะ แต่ว่าหลาย ๆ คนก็มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมร่วง ผมบางค่ะทำให้ขาดความมั่นใจ แล้วก็ไปหาตัวช่วยต่างๆนะคะ ที่มีวางขายตามท้องตลาดค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ที่มาดูแลที่ทำให้ผมของเราเนี่ยดูดีลดปัญหาผมร่วงแล้วก็ทำให้ผมดกดำขึ้นเนี่ยจะจริงหรือเปล่าที่ทำให้กลายเป็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันหายไปค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยระยะยาวมันทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมานะคะ วันนี้เรามีคำตอบในเรื่องนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมได้เลยค่ะ ช่วง Beauty Expert
ครับจริงๆเรื่องยาปลูกผมเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงนะครับมันจะมียามาตรฐานนะครับซึ่งต้องจ่ายโดยแพทย์ นะครับเพียงแค่ถ้าเป็นยากินเนี่ยก็คือมีแค่ชนิดเดียวนะครับถ้าเป็นยาทาเนี่ยก็จะมีจริงๆโดยมาตรฐานก็มีชนิดเดียวเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ายาเหล่านี้อาจจะซื้อได้ที่ร้านขายยา ที่ถ้าเราพูดถึงเรื่องยากินหรือว่าผลิตภัณฑ์ ทาทั่วไปเนี่ยตามท้องตลาดนะครับจริงๆเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นที่จะต้องตั้งคำถามเนื่องจากว่าประสิทธิภาพพวกนี้นะครับยังไม่มีการวิจัยทางการแพทย์ อย่างชัดเจนนะครับส่วนใหญ่ประสิทธิภาพที่เราเห็นเนี่ยมักจะเป็นลักษณะการ โชว์ผลงานโชว์เคสมากกว่านะครับเช่นท่านนี้ใช้แล้วผมขึ้นท่านนี้ใช้แล้วผมขึ้นเนี่ยจริงๆลักษณะนี้ทางการแพทย์นะครับถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนพวกเราเรียกว่าเขาเล่าว่าคนนั้นเล่าว่าอย่างนี้คนนั้นเล่าว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยอันเนี้ยนะครับอาจจะต้อง ยังคงเป็นคำถามสำคัญอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็น ผลิตภัณฑ์โดยทั่วไปเนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่มีข้อมูลวิจัยนะครับถามว่าได้ผลไหมเนี่ย โดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะมีบอกทั้งว่าได้ผลนะครับแล้วก็มีบอกทั้งว่าไม่ได้ผล นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่กล้าฟันธงแต่ว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับมาที่งานที่ยาเนี่ยที่มีงานวิจัยรองรับนะครับที่จ่ายโดยแพทย์เนี่ยอันนี้นะครับในถ้าเราพูดถึงโรคผมบางแบบพันธุกรรมนะครับที่ใช้ยารักษาเนี่ยเราพบว่าในเพศชายเนี่ยได้ผลดีจนน่าพอใจฮะ ถึง 80% นะครับในคนไข้ที่รักษานะครับส่วนเพศหญิงเนี่ยก็มากกว่า 50% นะครับที่คนไข้ได้ผลดีจนพอใจเพราะฉะนั้นการใช้ยานะครับโดยเฉพาะยาที่จ่ายโดยแพทย์ที่มีงานวิจัยรองรับเนี่ย ได้ผลแน่นอนนะครับในการที่จะ ช่วยเสริมนะครับหรือว่าปลูกผมนะครับ จริงๆเรื่องเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะถ้าผลิตภัณฑ์ปลอม หรือแม้แต่จะมีอย.นะครับต้องเช็คดีๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีอย.ปลอมนะครับปลอมตาติดอะไรพวกนี้ คือนอกเหนือจากการที่เรามีโอกาสที่จะเสียเงินฟรีจากการที่จ่ายเงินซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วเนี่ยเราไม่ทราบจริงๆว่าคนที่ผลิตเนี่ยเขาใส่สารอะไรลงไปบ้างนะครับสารเหล่านี้เนี่ยอาจจะส่งผลอันตรายอาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการแพ้นะครับหรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพอื่นๆตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยนะครับมาใช้เนี่ยอันนึงก็คือมันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง แพทย์เนี่ยไม่แนะนำนะครับ คือผมเท่าที่ ดูนะครับปัญหาหลักๆเนี่ยโรคเนี่ยก็คือเป็นโรคผมร่วงที่เราพบได้บ่อยที่สุดนะครับก็คือโรคที่เราเรียกว่าโรคผมบางแบบพันธุกรรม ทีนี้ถามว่าโรคนี้ลักษณะเป็นยังไงผู้ชายเนี่ยก็จะชัดเจนนะครับก็คือแนวผมด้านหน้าก็จะ สูงขึ้นไปเถิกขึ้นไปเรื่อยๆตรงกลางก็จะมีเห็นเป็นเงากลมๆเหมือนไข่ดาวนะครับสุดท้ายถ้าเป็นเยอะๆก็จะเหลือผมแค่ด้านข้างกับด้านหลังอันนี้เป็นลักษณะในผู้ชายแต่ในผู้หญิงเนี่ยนะครับลักษณะผมบางเนี่ยก็จะเริ่มเด่น เป็นมากๆบริเวณด้านบนศีรษะหลังจากนั้นก็จะค่อยๆบางลามไปทั่วศีรษะนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของโรคผมบางแบบพันธุกรรม อันนี้ทีนี้ปัญหาเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับ อาจจะพบได้น้อยกว่าเช่นโรคผมร่วงเป็นหย่อมนะครับหรือว่าโรคผมร่วงที่เกิดจากการอักเสบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะให้แพทย์นะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ช่วยประเมินก่อนนะครับว่าเป็นโรคผมร่วงชนิดไหนเพราะว่าโรคผมร่วง ชนิดบางชนิดเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการดูแล อย่างใกล้ชิดและเหมาะสมโดยแพทย์นะครับนอกเหนือจากที่เราไปซื้อยาใช้เอง นะครับ ธัญพืชเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูนะครับว่าเขาบอกชนิดไหมเพราะว่าจริงๆถ้าเราดูเนี่ยพืชหลายชนิดเนี่ยนะครับก็จะมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือเขา มีฤทธิ์นะครับช่วยในการกระตุ้นเซลล์เส้นผม ในหลอดทดลองนะครับหรือ2เนี่ยเขามีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ผิดปกติที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผมร่วง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย งานวิจัยเหล่านี้มักจะมาจากในหลอดทดลองทั้งนั้น นะครับแล้วเราก็พบว่าในหลายๆ ครั้งเนี่ยเรานำสารพวกนี้มาวิจัยในมนุษย์จริงๆนะครับมันได้ผลแตกต่างจากหลอดทดลองก็คือมันไม่ได้ผลในมนุษย์เพราะจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องดูเป็น สารแต่ละชนิดไปนะครับว่า จะได้ผลหรือเปล่า นะครับ ถ้าเราพูดถึงโรคผมบางแบบผมร่วงแบบพันธุกรรมนะครับในผู้ชายเนี่ยจะมียารักษาอยู่2ชนิดนะครับก็คือยากิน นะครับที่ชื่อว่าฟินาสไตรด์ซึ่งเรารู้จักกัน ส่วนยาทาเนี่ยก็ชื่อไมน็อกซิดิล ส่วนผู้หญิงนะครับจะมียารักษาเพียงชนิดเดียวเท่านั้นก็คือยาทาที่ชื่อไมน็อกซิดิล นะครับการใช้ยาทั้ง2ชนิดนี้จำเป็นจะต้องใช้เวลานานนะครับ6เดือนถึง1ปีขึ้นไปถึงจะเห็นผลเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ยาเนี่ยก็ต้องอดทนแล้วก็รอผลจากการรักษานะครับส่วนโรคผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยโรคนี้จำเป็นที่จะต้องรับการดูแลโดยแพทย์เพราะว่าโรคนี้เนี่ยเกิดจากการที่มีภูมิคุ้มกันนะครับมาทำลายรากผมทำให้ผมบริเวณนั้นเนี่ยหลุดร่วงออกไปแพทย์เนี่ยจำเป็นจะต้องจ่ายนะครับพวกยาที่มีการกดการอักเสบเช่นสเตียรอยด์นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ยากลุ่มนี้เนี่ยควรจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์ นะครับ ครับการปลูกผมที่เราได้ยินตอนนี้ที่ทำมากมายที่เรียกว่าการย้ายกราฟเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยเราต้องทราบก่อนว่าข้อบ่งชี้หลักๆของการผ่าตัดประเภทนี้ก็คือเอามารักษาโรคผมบางแบบพันธุกรรม ซึ่งลักษณะก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับอันที่2เนี่ยที่อาจจะเอามาใช้ได้ก็คือเราอาจจะเอามาใช้ในการแก้ไข นะครับแผลเป็นนะครับหรือว่าบางจุดบริเวณหนังศีรษะเนี่ยที่มีแผลเป็นแล้วก็ไม่มีผมอันนั้นเราอาจจะทำการผ่าตัดย้ายผมมาปกคลุมได้ อันที่3เนี่ยในปัจจุบันมีการเริ่มทำมากขึ้นก็คือเอามาใช้ในเชิงการเสริมความงามนะครับเช่นการย้ายกราฟเพื่อปรับรูปหน้า นะครับให้มีรูปหน้าลักษณะ เป็นรูปไข่มากขึ้นนะครับจากการทำตัวแนวเส้นผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวข้อบ่งชี้หลักๆนะครับในการทำผ่าตัดทีนี้สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังและสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือความชำนาญ นะของแพทย์แล้วก็ทีมงานที่ทำเนื่องจากว่าจริงๆแล้วการผ่าตัดลักษณะนี้นะครับแพทย์ที่ทำเนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยการฝึกอบรม นะครับจำเป็นจะต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำที่ค่อนข้างยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำเนี่ย ต้องหาข้อมูลให้ดีนะครับว่าแพทย์ท่านนั้นเนี่ยได้รับการฝึกอบรมจาก สถาบันที่น่าเชื่อถือนะครับในระยะเวลาที่ยาวนานพอซึ่ง บางท่านนะครับ อาจจะมีประสบการณ์แค่ไปดูงานแค่1สัปดาห์หรือ 2-3 วันเท่านั้นเองก็ มาลองทำนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับความเสี่ยงก็จะตกอยู่กับ คนไข้นั่นเองนะครับที่ตัดสินใจทำผ่าตัดเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะครับก็คือก่อนทำเนี่ยดูว่า 1 ลักษณะผมร่วงของเราเหมาะสมกับการทำผ่าตัดไหม 2 นะครับแพทย์ที่จะทำให้เราเนี่ยเขามีความชำนาญหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญครับ ถ้าเราพูดถึงโรคหนังศีรษะอักเสบเนี่ยเราจะต้องแยกประเด็นนะครับถ้าเป็นโรคหนังศีรษะอักเสบแบบที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือ โรค seborrheic dermatitis เนี่ย อันนี้นะครับเราสามารถทำผ่าตัดปลูกผมได้ เพียงแต่ว่าก่อนทำเนี่ยเราควรที่จะควบคุมให้การอักเสบเนี่ยสงบก่อนนะครับเพื่อที่จะเวลาเราทำผ่าตัดเนี่ย ผลของการผ่าตัดเนี่ยจะได้ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นโรคหนังศีรษะอักเสบบางประเภทนะครับเช่น เป็นหนังศีรษะอักเสบ ที่อาจจะส่งผลต่อการทำลายรูขุมขน ซึ่งอันนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการวินิจฉัยก่อนที่จะทำ นะครับโรคหนังศีรษะอักเสบเหล่านี้ เช่นไลเคนพลานัสนะครับ หรือว่าโรคที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโรคลูปัสนะครับโรคกลุ่มนี้ ถ้าการอักเสบยังควบคุมไม่ได้นะครับเราไม่ควรที่จะทำผ่าตัดปลูกผมนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ กราฟที่เราปลูกลงไปเนี่ยนะครับหลุดออกหรือว่าโดนทำลายไปได้นะครับ จริงๆข้อห้ามของการทำนะครับก็คือดังกล่าวไปแล้วก็คือว่าคนไข้ที่มีโรคของหนังศีรษะ ที่อาจจะไปทำลายกราฟผม อันนั้นได้ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเขามีโรคไลเคนพลานัสนะครับของหนังศีรษะ เวลาเราปลูกผมลงไปเนี่ย ผมเหล่านั้นก็จะถูกทำลายนะครับโดยตัวโรค นะครับทีนี้ถามว่าจะไปทำอะไรก็ได้ไหมหลังทำเนี่ยจริงๆอันนี้ไม่ถูกนะครับเพราะว่าให้นึกภาพนะครับกราฟที่เราปลูกหรือว่าหนังศีรษะที่เราทำผ่าตัดมาแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับ คนที่ผ่านการป่วยหรือการผ่าตัดมาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมื่อเราอุตส่าห์ผ่าตัดมาแล้วนะครับเราลงทุนมาแล้วเนี่ย เราดูแลเขาดีๆดีกว่านะครับถ้าไม่จำเป็นอย่าไปสัมผัสพวกสารเคมีที่รุนแรงนะครับพยายาม ดูแลรักษาเขาให้ดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายนะครับทานอาหารให้ครบเพื่อที่จะบำรุงหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมอันนี้ก็จะดีกว่านะครับ เรื่องการ ปลูกผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาหรือว่าการผ่าตัดนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพอันหนึ่งนะครับในการที่จะมาแก้ปัญหาผมร่วงผมบางให้กับคนไข้ นะครับทีนี้ <coughs> สำคัญมากกว่านั้นนะครับผม อยากจะฝากไว้ก็คือว่าการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่ายานะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะเลือกโดย ได้คำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อันนี้ก็จะดีกว่านะครับหรือว่ารวมถึงการผ่าตัดก็ตามนะครับถ้าเรา ทำผ่าตัดโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์นะครับได้รับการฝึกอบรมอย่างเหมาะสมเนี่ยอันนี้ก็จะส่งผลทำให้ผลของการผ่าตัดนะครับ ได้ผลดีนะครับดังที่คนไข้เนี่ยตั้งใจไว้นะครับและนอกจากนี้นะครับเรื่องการปฏิบัติตัวอื่นๆเช่นการออกกำลังกายการทานอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยอันนี้ก็มีความสัมพันธ์โดยอ้อมนะครับในการที่จะช่วยบำรุงหนังศีรษะและก็เส้นผมของเราครับ
ช่วง Beauty Expert การดูแลแล้วก็บำรุงเส้นผมนะคะให้แข็งแรงก่อนที่จะมีปัญหาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาไปแล้วค่ะมาดูแลแก้ไขรักษาตามหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากกว่าแต่เมื่อมีปัญหาแล้วนะคะก็ควรจะปรึกษาแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญอย่าไปหาซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้เองค่ะเพราะแทนที่จะแก้ปัญหากลับกลายเป็นว่าอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมาด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแหล่งการเรียนรู้กันในช่วง Better to Know ค่ะ